สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาเยี่ยมพระอาจารย์ใหญ่ ครับผม จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ยตาใสผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาตาใสผมสวัสดีเป็นไงเป็นไง
โอ้ทุกวันนี้รำคาญ้ยากเลยไปยาก
โอ เป็นไงเป็นไงร่างกาย
ร่างกายไม่แข็ง
เอามานั่งก่อนมานั่งก่อนโอ้โห
ไม่ใช่ไหม
ครับพี่น้องครับ
โอ้
เออมาเยี่ยมมาเยี่ยมอาจารย์นะครับไม่ได้มานานแล้ว
หนา
โอ้สบายดีนะตาใส
อ๋อ ครับครับก็พออยู่
ฮะ
บ่สบายเลย
ตาใสไม่ค่อยสบายนะครับเห็นว่าเป็นไงตอนนี้
อ๋อ
นกก็ไม่ได้ต่อเลยใช่ไหมตาใส
ไม่ไม่ครับไม่
โอ้เป็นไงจะจะไม่ได้ออกนกแล้วเหรอทีนี้
ไม่ไม่ออกล็อกแต่ว่าให้แข็งแรงก่อนถึงจะ
ฮะ เอ้ยมันจะแข็งแรงตอนใดเลยนี่เออ
เฮ้ยก็ตอนจะต่อไหวแล้ว
เออยังไม่ออกเนาะ
ไม่ออก
โอ้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ออกต่อนกเลย
ไม่ไม่ออกต่อนอกเลยวันทุกวันนี้
โอ้ยจะจะเป็นปียัง
มันไม่ถึงนอก
เหรอ
สามเดือนสองเดือน
สามสี่เดือนนี่เหรอ เป็นไงตาตุ่นเป็นไงตาตุ่นได้ออกไหมเรื่อยไหม
ออกเรื่อยอยู่แข็งแรงนะตาตุ่นแข็งแรง
โอ้
เขาแปดสิบหกแล้วนะแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแล้ว
โอ้
เราขนาดแปดสิบเดือนหน้านี่ก็ยังไม่
ตาใส่แปดสิบเดือนหน้า
เดือนหน้าแปดสิบเดือนหน้า
เอ้า <coughs> ตาตุ่นแปดสิบหกแล้ว
แปดหกแล้ว
โอ้ตาตุ่นยังไปนาเฉย
โอ้ยเฉยเลยทำจะได้
เออ ไป
สามทุ่ม
อะไรนะตัดหญ้าถางหญ้าสบายใจ โอ้เห็นแต่ดูในช่องช่างแต่เอ้า ทำไมกรงนกมีแต่นกกระจอกล่ะทีนี้เออ
<laughs>
โอ้เลี้ยงนกกระจอกกันเหรอตอนนี้
เออหมดแล้วหมดแล้ว
อ่านี่พี่น้องครับนี่ครับนกกระจอกอยู่ในกรงนะครับโอ้
ไม่มี เปลี่ยนใหม่
ครูอ่างไหมนี่ เออเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวนกอะพ่อ
ไม่เหลือไม่เหลือ
ฮะ
ไม่เหลือกี่ตัว
ไม่เหลือเลยโอ้กูไม่เหลือแต่กรงเปล่าครับเอ้าอันนี้ไม่เปิดไว้อย่างนี้นี่
เปิดไปเลย
เปิดไว้เปิดไว้เลี้ยงนกกระจอก
ก็จอก
<laughs> โอ้พะเนียดเหลือไปละพะเนียดเหลือไปละพะเนียดนะ
เออ เอาเหลือก็ไม่เหลือไม่เหลือ
ฮะ เหลือเท่านี้
เขาเหลือเท่านี้เหลือสองอันเท่านี้
โอ้นี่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 เหลือทำไหมนี่ ครับโอ้ นะครับ
เก็บไว้สองอัน
เกิดมาก็
โอ้ลำบาก
รู้จักตาใสเลี้ยงนกมา ไม่เคยเห็นนกที่บ้านตาใสร่อยหลอขนาดนี้ครับดูครับ
ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีนกเลยนู่นนะเอาไว้กรงไว้ให้ไอ้นกกระจอกทำรัง นะดู โอ้ เอาแล้วมันเหลือกี่ตัวแล้วนกทีนี้
ไม่มีไม่มี
ฮะ
ไม่มี
นกไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือปล่อยตัวมันเหลือก็ปล่อยไปเลย นี่ก็ปล่อยไปเลย
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
โอ
ให้เขาไป้สบายใจให้เราสบายไปตาม
ย
หลัง
ถ้าปล่อยนกอย่างนี้มันก็จะไม่นั่นหรือมันก็จะไม่แขวนพะเนียดเราเหลือทั้งนั้นนะ
เออไม่แขวนไม่แขวนเนี่ยยังยัง
ฮะ หาใหม่เหรอจะอยากจะหาใหม่อีกเลยนี่
จะหาใหม่มาเรื่อง
โอ้ อ่า นกสรุปเลยว่าไม่ไม่เหลือสักตัวตอนนี้
ไม่เหลือสัก
เหลือแต่กรงเปล่า
ไม่แต่กงเปล่า
โอ้นะครับนะครับไม่เคยเป็นอ่า แบบนี้มาก่อนเลยนะครับเพิ่งเคยเห็นตาใสไม่มีนกสักตัว โอ้คิดถึงนะครับร่างกายก็โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่พออยู่ใช่แต่ไม่แข็งแรงไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงแล้วครับ
ยัง
ผมว่าพักได้แล้วมั้ง
ไม่พักยังไม่ยอมมัน
ยังไม่ยอมมันโอ
ไม่ยอมยัง้ไม่
ย ร่างกายมันไม่ไหวแล้ว
เป็นไงทำ
ฮะ
เป็นยังไงทุกวันนี้ทำไมไม่เห็นหน้ามาสักที
เออนี่ละมาเพิ่งมานี่แหละมันก็ยุ่งอ้ยู่อ่า
โอ งานงานงานเยอะ
เอ อ
เป็นไงทาง
กินข้าวเช้าหรือยังนี่
ยัง
ตา
ยัง
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่กินเลย
เออ อ่าแต่แต่ก่อนมาต้องมีนกขันนกคูนะครับ
เออนกขันนกคูนก
อ่าตอนนี้มีแต่เสียงนกกระจอก เอ้ย
ทุกวันนี้มีแต่นกกระจอก
เราจะได้ออกตอนไหนล่ะทีนี้ร่างกายแบบนี้
เออถ้าร่างกายแข็งแรงก็ได้ออกไม่
ตอนไหนล่ะจะแข็งแรงทีนี้นะ
ไม่นาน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 
ฮะ
ไม่นาน
โอ้ยผมว่าแขวนเพนียดได้แล้วมั้งพอแล้วมั้ง
ไม่แขนไม่แขน
ฮะ
ไม่แขน
<laughs> ไม่แขวนนะครับ
อืม
โอ้อาจารย์เจเราจะไม่แขวนนะครับ
ไม่แขน
มันต้องยอมนะพ่อบางทีมันก็ต้องปล่อยวางบ้างนะ
เออเป็นเป็นช่วงเป็นช่วง
ปล่อยไหม เออก็นั่นแหละช่วงนี้ก็คือพักแล้วตอนนี้
พักแล้วไม่ไม่ได้ไปโดดโดนแล้ว
เออ
สองสามเดือนแล้วไม่ได้ไป
อืมเสียงก็หายหมดแล้วนี่เสียง
เสียง เสียงก็เป็น
แต่ว่าหูยังได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยินยังดี
เออแต่ว่าตาตรวจหูไม่ดี
หูไม่ดี
แต่ว่าร่างกายแข็งแรง
แต่ร่างกายแข็งแรง
เออไปด้วยกันได้เออคนหนึ่งฟังให้เออคนหนึ่งไปใส่นกให้เออ ถึงขั้นนั้นเลยตอนนี้เอ้ยอาจารย์ใหญ่เรา ครับคือคิดถึงอยู่ก็เลยวันนี้มาให้อาหารนกที่บ้าน
โอ้
ก็เลยไหลมาหาตาใส
ถ้า
อ่า
ใจขึ้นเล่นที่นี่จะไปเอากับครู อาจารย์
อยากจะเลี้ยงอีกเหรอ
เลี้ยงอีกอยู่ตัวมันดีๆเลยอยากจะมาเลี้ยง เลี้ยงต่อ
มันทำไมไม่ฟังเสียงเราไม่ได้เลี้ยงอยู่ฟังอยู่บ้านไม่ต้องไปต่อ
เอ อลูก ไม่
เอาฟังเสียงเฉยๆนี่
ลูกบอกว่าเอาปล่อยพ่อปล่อยนก ปล่อยเลย
อืม
อยากเล่นหามาใหม่เขาหาใหม่เลยเขา หามาใหม่
เอา บอกไปแล้วทำไมบอกบอกไปแล้วยังจะหามาใหม่อีก
หามาถ้าอยากอยากเล่นต้องหามาใหม่ที่นี่
โอ้
ปล่อยชั่วคราวก่อนเลย
ย ยังไงเนาะนี่
เรามัน
มันจะไหวหรือร่างกายนี่
ไม่ไม่สบาย ไหวไหมไม่สบาย
ได้ยินนักมวยเขาก็แขวนนวม
เออแขนก็ใช่ เราก็ขาดช่วงไป
<laughs> นักมวยเขาก็แขวนแขวนนวม
เราก็ขาดช่วงไป
เออนักฟุตบอลเขาก็ห้อยสตาร์ท
ช่วง อืม
เออ อ่าเซียนนกเขาก็ต้องแขวนเพนียด เนาะนี่แขวนไว้อย่างเงี้ยไว้โชว์อย่างเงี้ย เนาะ
ต่อยตัวเมาต่อยเมานกต่อ
ฮะ จะหานกมาให้ฟังเอาไหม
ฟังแต่ไม่
ไม่ไปต้องไปต่อ
ไหวแมวแมว
ฮะ
แมวเลย
โอ้ยังจะไปต่ออยู่เดี๋ยวมันไม่ไหวแล้วมั้ง
ไหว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 
ฮะ ไหวไหว
ใจ
ใจใจมันไหวอยู่แต่ว่าร่างกายมันไหวไหมล่ะร่างกาย
ใจใจยังสู้อยู่ เออไหวไหวไหวต่อไปต้องไหว
<laughs> ต่อไปต้องไหว
แต่เสียงนี้ยังไม่ไม่ดีนี่
นั่นน่ะเสียงไม่กลับคืนมาเลย
ที่นี่
เออไหนล่ะตาตุ่นอยู่ไหนล่ะตัวนี้
เอ้า ไม่รู้ไม่รู้
เออเดี๋ยวผมจะไปหาตาตุ่นสักแป๊บเนาะ
ครับครับครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โชคดีครับ
อ่า อ่าบ้านตาตุ่นก็ อยู่ไม่ไกลนะครับผมอยู่คนละฝั่ง ฝั่งทาง โอ้อยู่หรือเปล่าเนาะทีนี้ แกไม่ค่อยอยู่ครับตาตุ่นนะ เพราะว่าแกไปนาช่วงนี้วันนี้ฝนตกนะครับพี่น้องอากาศไม่ค่อยดี ครับ โอ้ ไม่น่าจะอยู่แล้วครับ ดูแล้ว โอ้ สงสัยไปนาแล้วมั้งครับนี่ ออกนาแล้ว เพราะว่าจะมีมอไซค์คันสีแดงของแก โอ้โหนกก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ ดูครับ อืม ไม่รู้ว่าตัวไหนนกนกต่อน่าจะอยู่ฝั่งนี้ของแกนะนะครับ ฝนตกก็เลยแบบ เอามารวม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 กันไว้ เอ้ย ไม่อยู่บ้านครับ น่าจะไปนา เอาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมารอบหน้า นกโอ้ตรงตัวนี้สวยจัง มาดูนกอาจารย์ใหญ่ก่อน กรงก็ไม่ใช่แถวนี้นะครับน่าจะมาจากที่อื่นนะเป็นนกตัวนี้ อืม สีก็แปลกๆนะครับนี่ ลูกเพาะหรือเปล่าเนาะนี่ เอา ห้อยไว้ติดกันเลยอาจารย์ใหญ่เรา ไหน เออ โอ้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้สวย เรียกมาจากไหนครับนก ข้างบ้านหรือเปล่า โอ้เกี่ยวไว้ในบ้านครับพี่น้อง เนี่ย นกต่ออยู่ในบ้าน นะครับขันอยู่ในบ้านนะครับ แสดงว่าพวกนี้ก็เป็นนกใหม่หมดเลย ใหม่นกฝึกของแกนกต่ออยู่ข้างใน อืม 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 ครับอ้าวไม่เป็นไรครับเอามา เดี๋ยวมาใหม่แล้วกันนะครับไม่เจอตะตุนไม่อยู่ตาใส
ครับเออไม่อยู่
ไปไหนล่ะทีนี้ ฮะ
กระตุ้นไปหน้า
น่าจะไปนาไหม
ไปหน้าไปหน้า
อ่าเอาโอ้ตาใจ ตาใจครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไป เอ้าทำไมมาในสภาพนี้ทีนี้ ฮะ
โอ้นั่นก็บ่
บ่ได้เฮ็ดซอย
โอ
สบายเลยเห็นหน้าบ่ได้กิน้ บ่ได้เห็นหน้าได้กิน
บ่ได้เฮ็ดฮอดนาสิบ่ได้
ให้
เป็นวังเกี่ยวข้าวแหม
ลูกเฮ็ดให้
โอ้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเป็นอะไรเป็นยังไง
เป็น
อ่า
เลือดสมองตีบไปหมอว่าก็ได้
เออ
ตายซ้ายข้างขวาตายเลย อืม
โอ
ต้อนจะคืนมาเนี่ยพอได้หัดย่างได้อยู่
อืมขาพูดง่ายว่าตายครึ่งซีกใช่ไหม
แม่นข้างขวานี่ตายทั้งซีกเลย
อ่ามัน ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
ใช่แน่กว่าเก่าแน่อยู่พอได้ย่างได้อยู่
โอ้ครับได้ออกกำลังกายอยู่เรื่อยเนาะ
แม่น
โอ้โหอันนี้เป็นลูกเขยตาใสนะครับผม
อืม
อ่าตาใจนะครับก็อยู่ด้วยกัน
ใหญ่ ใหญ่เออ
นะครับมานี่แหละนะครับ ก็เป็นเป็นพูดง่ายว่าตาใจเป็นเป็นเสาหลักนะครับเสาหลักทีนี้ก็
ไม่รู้จะทำยังไง เออ
อ่า
ไม่ดีไม่ดีเราทำไม่ดี
อ่าร่างกายไม่ดีแล้วก็อ่าไม่เป็นไรนะครับก็ ดูแลตัวเองก่อนนะครับดูแลตัวเองก่อนเรื่อยๆก่อน
บ่นั่งกับนอน
อ่า
นั่งไปก็พอแต่ไม่ค้ำบาย
ครับผม อ่าครับโอ้โหแต่ก่อนแข็งแรงมากนะครับแต่ใจนี่ไถนาอะไรนี่อู้
โอ้ยแดง
นะครับตอนนี้ก็ยังว่าแหละครับร่างกายเนาะ อ่า
เรียนเป็นไง
เอาตาใสเอานี่นี่นี่มีของมาฝากเนี่ยเอาเอาเอาโอ
อ้าวขอบคุณครั้บขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
อ่าเอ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 า
อ๋อ
เอาวางวางก่อนมันหนักอยู่นะครับผมเอานมนะครับมาฝาก นี่แหละกินได้แต่นมนี่แหละ เออหรือจะเป็นนมจากเต้า <laughs> ไหวไหมนมจากเต้า
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วเป็นปูขาร่วงแล้ว
เออขาลวงแล้ว
โอ้เอานมจากกล่องเนี่ยเนาะเออ
ออกจากที่นี่จะไปไหนอีกเลย
เออ ออกจากที่นี่ก็จะกลับ เขาสวนกวาง ครับผมโอ้
ทำไมนานๆมาหาพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบ่อยๆทีนี้เดี๋ยวจะมาบ่อยๆ
มาบ่อยๆนะ
เออเดี๋ยวจะมาบ่อยๆ
เห็นหน้าบ่อยๆเนาะ
โอ้ออกจากบ้านมาถึง
เออ ครับเอา
ออกจากบ้านมา
เอาเนี่ยกินให้ดูสักกล่องหน่อยเอาเร็วๆกินเป็นไหม
เขาก็บ่ได้มา เนาะมันยากทั่ว
อ๋อโอ้ยนะครับพี่น้องครับ ดูแล
เอาตอนเนี้ย
ขอให้เจริญเจริญลูกเด้อมีความสุข
เอาก็ กิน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 ดื่มดื่ม
ลูกเต้าทุกคน
อ่า
การงานให้ก้าวหน้าไปใน
แข็งแรงแข็งแรงจะได้
ไปในพวกกัน
จะได้แขวนเพนียดเนาะทีนี้เนาะ แขวนไหมไม่แขวน
ไม่ได้แขวนไม่ได้แขวนไม่ยอมไม่ยอม
เอ้ ยแขวนเลยไม่เป็นไรหรอกเออ
ยังอยู่ ถ้าแข็งแรงขึ้นมาจะไปก็
เออเอากิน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 ข้าวเช้าหรือยังนี่
ยังยัง
ยังเออเอากินนมกินนมก่อนโอ้นะครับผมอาจารย์ใหญ่เรา เออโอ้ยเอาละเอาละเอากินได้เลยกินข้าวอร่อยไหมนี่ พอได้ไหมรสชาติเป็นไง
เป็นคาบ คาบที่มันก็
อร่อยไหมไม่ถึงว่ากินอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เออถ้าอร่อยไปต่อได้นกนะ
ได้
เออเออ
อืม
ถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวขอแขวนมาเนี่ยแล้ว นะครับผม เออเอาโอเคครับพี่น้องครับก็ถือว่า มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วนะครับก็เห็นว่าร่างกายไม่สบายละก็เลยรู้แหละว่าตาใสไม่ได้ไปต่อนกหรอกนะครับ
ทั้งบ้านตะกองมือบุกให้ไปหาแกเลยตะเกียงมันตะเกียงก็บ่เห็นมาพอเอาไอ้
เออก็ ออกกำลังกายเดินไปหน่อยเดินไปบ้านพ่อกองเดินไป บ้านนั้นบ้านนี้ช่างต่อยอย่างเงี้ย เดินไปนะ ออกกำลังก็จะดีขึ้นถ้าอยากไปต่อนกนะ ถ้าไม่อยากไปต่อนกก็นั่งนอนนอนอยู่นี่แหละนั่งนอนนั่งนอนอยู่นี่แหละ
ทุกวันนี้โดยมากชอบอยากนอนอยากนั่ง
เออแสดงว่าจะได้มีแนวทางแขวนเพนียดแล้วทีนี้
อืม ใจ
อ่าเอาโอเคครับพี่น้องครับก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับอาจารย์ใหญ่เราก็ไม่ได้มานานแล้วก็ยังไงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิม
ขอให้แข็งแรง
ครับผมสาธุนะครับขอให้
สาธุขอให้มีความสุขความเจริญ
กลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับก็จะได้มีนกมีอะไรให้ฟังหน่อยตอนนี้กรงนกก็เป็นที่เลี้ยงนกกระจอกไปแล้วเออ
ว่างมาก
เออเอาก็ประมาณนี้ครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นแรงใจนะไม่พูดทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับ
สวัสดีครับเจริญ
ตาใสนะครับคิดว่าน่าจะแขวนมาเนี่ย
เออ ไม่แขนไม่แขนไม่แขน
ไม่แขวน ไม่แขวนนะครับ
ยังอยู่
เอาไว้ประมาณนี้ครับผมตาใสครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีครับสบายดีครับ